สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Iruna online นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว เรา จะมาล่า บอสชื่อว่า เมลา ริโอนะครับ เมลาริโอนะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ แล้วธนาคารกรุงไทยนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือล่างนะครับ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูนะครับ แล้ววันนี้ คุณปาล์มก็ได้เข้ามา ให้ ของที่ drop จากบอสนะครับ แล้วอีกคนนี้เขาก็เป็น ผู้ติดตาม ผู้ชมครับ โอเค ผมขอบัฟก่อนนะครับ บอสตัวนี้นี่ยากมากนะ สำหรับพาลาดีนนะครับ อาอาชีพพาลาดีนอ่ะ ตัวนี้ยากมาก โอเค พร้อม ถ้า ผมขาดตกบกพร่องยังไงนี่ก็ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่านานๆตอนนี้นะ ผมได้จะได้ทำทีไง อื้อหือ ดูบอสมันตีนะครับ ตีเป็นหมื่นน่ะ ด้านขวาของผมนี่มันมีอ่ายาใหญ่กับ อ่า ยาที่คุณปาล์มให้มาใหม่นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมจะต้องใช้สมาธิหน่อยนะครับ ไม่หน่อยอ่ะเยอะเลย โอ้ โอ้ย อันนี้ผมใช้แต่ยาใหญ่นะ เพราะว่า ยาธรรมดา มันก็หุ้ย ลบปั๊บนะครับบทลบปั๊บ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ มันยากตรงลบปั๊บเนี่ย เข้ามาช่วยตีด้วยดี เออ ตีไปเลย อย่าไปกลัว ตีไปเลยครับ อย่าไปกลัวนะ เดี๋ยวเราก็ตาย เพราะฉะนั้นต้องลากกันเลย มันจะตายแล้ว อีกนิดเดียว เพราะตัวนี้นี่แบบเหมือนพาราดีน เล่นยากอะ่ะ โอเค เราไม่ได้ของนะครับ แล้วเอ่อ ของที่เราได้นะครับ อย่างแรกเลยนะเอ่อ เมลาริโอนะครับ เป็นหินหินสีนะอ่าวิทบวกห้า Attack บวกสองเปอร์เซ็นต์อ่า Defense บวกร้อยร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ ชุดเกราะมั้ง นี่ตัวนี้ โอ้เท่เหมือนกันนะ อ่า ชื่อว่าอ่า ดีซีดเหรอ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ อ่าอัตราคิ critical นะครับ ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าใช้ เอ็ม พี ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า M Defense นะครับ M Defense บวก อ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า วิทบวกห้า อ่า เอช พี สูงสุดบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สล็อต เป็นหนึ่งสล็อตนะครับ Attack ศูนย์ Defense สิบห้า นะ เท่เลย อยู่ไหนเนี่ย อันนี้เหรอ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบเกมนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ